<laughs> มาพี่น้อง กินยำขนมเส้นตั้งขากล้องกับบ่เป็นหรอก อืม ได้ใบหูเสือ อืม อืม กับใบหูเสือ อืม แซ่บดีๆอะ แซ่บ อืมแซ่บมาก กินได้กินสมอยากเลยวันเนี้ย เห็นเขาโพสต์ในเฟซอะ ใบหูเสือ ใบหูเสือกับ ยำแหนมกับยำขนมเส้นนะ อืม อืม แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี ใบอะไรเนี่ยเขาเรียกอะ เดี๋ยวต้องไปหามากินแล้ว